สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์วันที่ 23 เดือน 8 68 เนาะ มื้อนี้ใช้ปิดไมค์เด้อพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงดังหลาย เล่นสปริง กลิ้ง เล่นลูกกลิ้ง เล่นลูกกลิ้งก่อน สวัสดียามเช้าครับทุกๆ คน โอ้ย เดี๋ยวเสื้อติดอันน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 กลิ้งบริหารหน้าท้อง 31 32 เล่นบ่อยๆ เล่นเรื่อยๆ เนาะ 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 โอ้ย 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เมื่อย โอ้ย สปริงจักหน่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 โอ้ย หลาย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ